สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องผู้เฒ่ามักม่วน เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคของแม่ต๊อกสายไหมจ้า มื้อนี้แม่ต๊อกมาทักทายพร้อมกับ้นำความน่ารักของ
ขึ้นหอดอายเนี่ยเด อยามเธอกอดกันกับเขา
บอสนกพงศกร
ให้คิดหอดแฟนเก่า
เอ่อในช่วงคอนเสิร์ตวันเกิดปีนี้ของบอสนกเนาะที่เพิ่นจัดขึ้นหว่างเดือนพฤศจิกาจ้า
ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายเนี่ยเด
มันเป็นภาพมุมมองที่น่ารัก
้อ
แม่ต๊อกก็เลยอยากเอามานำเสนอให้กับเพื่อนๆแฟนคลับ
ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
เอฟ ซี
เอิ้นซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
ของหมอลำเสียงวิหค หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซีของแม่ต๊อกสายไหมได้เบิ่งได้ชมไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ
เจ้าบ่าวเงินนาหน้าตากะล้อบัลลังก์ก็วังแต่น้องมาแต่บางบางลูกเงินเขากวยมันก็ได้แกว่ง
โดยเฉพาะ ที่สำคัญมื้อนี้ แม่ต๊อกได้เอาของขวัญกล่องเซอร์ไพรส์ไปให้กับบอสนกนำจ้าก็เลยอยากให้เพื่อนๆทุกๆคน
เงินไอ้บอลหนาหน้าตาบ่พาดบัลลังก์บ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราแจกกินกับเจ้าบ่าวเขามาแต่ง
ได้เห็นบรรยากาศไปนำกัน
มือแรงนี่หลักเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าสอดแจงกินแล้วจังแม่นแสลงใจ
มาตามไปเบิ่งกันเลยค่ะ <laughs> รับรองน่ารักแน่นอนจ้า
แสดีมีแห้งแสดงมีเฮียลืมไอ้ใดให้ขึ้นสวรรค์สันได้เอินไอเน็ตเธอย้ำเธอมีแห้งขึ้นหอดอายเนี่ยเด้
ก่อนสิได้เบิ่งกล่องของขวัญพวกแม่ๆแฟนคลับเอฟซีก็พากันม่วนคักเดะจ้าม่วนกับลูก พากันเต้นหน้าร้านแบบอู้ยสุดยอดอีหลี
อ ยามเธอกอดกันกับเขา ชูอาชูอาให้คิดหอดแฟนเก่า
เต้นแบบลืมอายุกันเลยจ้า
ที่เคยกอดเศร้ากอดแล
<laughs> ผู้ใด เอ่อ มักม่วน สายมักม่วนคือกันกับแม่ต๊อกสายไหม
เอินอายเนี่ยเด้อเฮ้เฮ้
แนะนำอยากให้มานำกันเลยจ้า
ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
ถ้าแม่นไปนำกันนี่บอกม่วนอีหลีจ้าเบิ่งแม่แม่ติล่ะ
เอินซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง
<laughs> เบิ่งแม่แม่แต่ละคนที่เต้นอยู่หน้าร้าน บ่มีวัยรุ่นเด้อจ้า
เอินซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห
ก็มีแต่รุ่นเดียวกันกับแม่ต๊อกนี่ล่ะจ้า มีแต่หกสิบอัปขึ้นไปเลยจ้า
ง
แต่
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทีมงานเสียงแสวพี่แต้วสุกัญญาครับ
ความม่วนบ่จำกัดอายุเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แม่นอายุเท่าใดเราก็ม่วนได้จ้า
ขอบคุณทีมงานหมอลำลำเพลินโชว์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่วัดศิวดลแล้วก็น้องนัทสุรศักดิ์ครับ
มาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยจ้าเดี๋ยวจั่งสิมาเว้าสู่ฟังว่า มันม่วนแบบใดอีกเทื่อหนึ่ง <laughs>
น้องออมแอมครับแล้วก็พี่สุสายใยด้วยนะครับ แล้วก็พระเอกนางเอกทีมงานทุกคนด้วยพี่แม่จักรพันธ์พร้อมครับ ขอบคุณทีมงานของมะเดี่ยวอีเวนต์กรุ๊ปด้วยนะครับอยู่ใส่นอ อ๋อสวดสวดจากบาทนะครับ เฮ้ยมังเงิดผู้นอนป่าหมาล่ำแท้เนาะ มือนี้บ่ได้ล่ำเลืองต่อก่อนทำนองก่อนแก่นนี่มือนี้ล่ำเลืองต่อก่อนทำนองไผ่ทำนองมั่นครับ ครับโอ้ยมีแต่ซุ่มเสียงมีหัวกับอลังการโซ่แถมเมาอยู่หน้าหันนี่แม่
มีแต่ลูกน้องเจ้าเต็มอาญะอยู่เนี่ย
ยังว่านี่ล่ะ
จ้า
ว่าแม่นไปเบิ้งสุริยะพันแสนอยู่อำเภอกูเกี่ยวเหมือนแล้วแม่ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องยังมาหาคือเก่านะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณบ้านฮักบอสบอสน้อยนะครับน้องอาอายด้วยนะครับผม
เอาละบัดทีนี้ มาถึงช่วงเวลากล่องของขวัญกล่องเซอร์ไพรส์แล้วล่ะจ้า <laughs> มามามาเซอร์ไพรส์นำกันจ้า มาเบิ่งว่าลูกชายเราสิเว้าว่าจั่งใดจ้า
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณของขวัญพร้อม ครับเปิดเลยบ่แม่ อืมโอ้ยบ่ฝงใส่หนาเป็นบ่
ไม่
ดังแหงแพงอยู่
ว้าว
โอ้
ว่าเป็นหนอน
ว้าว เอาพระท่านเหมือนอยู่ตีแม่
น้ำตา ไหลนอง
โอ้ยเอาถือให้ไอ้ายแม่นี่
โอ้
ไม่ได้เบิด
เอา
ยม่วนม่วนม่วน
พระท่านได้เบิด พระท่านได้เบิด
ย่างแต่นี่ฮอดบ้านพักกับบ่เบิดเด้นี่
โอ้ยสั่งเพิ่นเป็นแบ่งสีเท่าเนี่ยเนาะ มันคือสีเบิดหนีเบิดสินสำหรับมือนี่เนาะเอาไปอีกไปอีกลาไปอีก
เอา
เอา
แรกๆมันคือสุกอยู่บัดหลังๆมันคือเขียวจังซี่
เอาเอาลาไปบ่มสักก่อน
โอ้ย เอาละ
เอาไปทำไมไปเปลี่ยนสูตรทำไมละ
ยืนทัศเตียกยังบานนี่
ไม่ยืนเฮ็ดนาซิมิโกะใส่อยู่
เอาคือคือว่างเปล่า
โอ้ย บ่ว่างเปล่าจังไหน
อ่านให้เพื่อนฟังก่อนดู
ขอบคุณเด้อนะครับผมขออวยพรให้นกพงศกรและคณะหมอลำเสียงวิหคมีความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป บินสูงทะยานฟ้า ตกลงมาเป็นหมาขี้เฮียนเอาคือวางสัน
เอา คือว่าจังสัน
บินสูงทะยานฟ้ามีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งขึ้นไป
ค่ะ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับมีพลังกายพลังใจนะครับสั่งสรรค์ผลงานคุณภาพเพื่อเพื่อแฟนๆต่อไปนานๆนะครับผมขอบคุณแม่หลายๆครับ
อ่า อันเที่ยหนาอย่าเขียนภาษาอังกฤษมาเด้อแม่
โอ้ย
หัวหน้าคอยปึก
เอาหันมึงว่าเปลือกมึงอ่านกูฟังดู
นั่น
หลังจากผ่านกล่องเซอร์ไพรส์ไปเฮาก็
Happy birthday to you
เออ
ต้อง ฟังเพลงต่อบัดทีนี้เนาะจ้ะ
นี่ล่ะเบิร์ดภาษาอังกฤษไปอ่านเป็นด้านเดียวนี่ล่ะ
ฟังเพลงต่อบ่ว่าสิเป็นเพลงช้าบ่ว่าสิเป็นเพลงเร็ว
เออ ไอ้กับเปลือกอยู่แต่ว่ามึงเปลือกยิ่งยิ่งขึ้นไป
พวกเฮาแฟนคลับเอฟ
เอาออกไป
ซี ก็ม่วน
ค่ะ
โอ้ย
กะจอยไปนำกันกับ
อ่ะอีกสักผลงานเพลงหนึ่งครับพี่น้องจังมวลกันต่อครับเหมาะพิเศษให้ครับ
เอ่อศิลปินที่เฮาฮักแน่นอนเลยจ้ะ
แฟนคลับนกพงศกรสุขุมสุคนนะครับผลงานเพลงนี้
ถ้าบอสนกได้ขึ้นเวทีหรือว่าได้ร้องเพลงให้พวกเราเบิ่งเนาะบ่ว่าสิเป็นเพลงช้าเพลง
ลองยากยาก
เพลงหยังล่ะ
เร็วร้องม่วนเบิดอีหลีเด้อจ้าแม่ต๊อก
ของน้องแม่นแล้วก็ของน้องเบิ้ล
เอ่อการันตีเลยเพราะว่าไปเวทีนี่
ขอบคุณครับโอ้ยจะเป็นทรมานจากของ
ไปหน้าเวทีหม้องใดนี่บ่เคยผิดหวังจ้าเพิ่นสิร้อง
มากหลายละเวทีสูงนี่
เข้าถึงอารมณ์เพลงทุกเพลงจ้า
ขอบคุณครับ
บ่เชื่อแม่แม่ตามมาฟังเบิ่ง นกพงศกรเลาสิร้องเพลงช้าช้าให้เราฟัง มาเบิ่งกันว่าเพลงช้าที่บอสนกร้อง
สองคนหนึ่งคำสัญ
มันเข้าถึงอารมณ์เพลงส่ำใด มาไปฟังนำกันจ้า
ญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยาง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้อยู่บน ดิน น้ำตากะรนฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน กันเลย ปลอบเฮา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง
สะออนแม่แม่พากันโยกนำลูกชายเนาะจ้ะเนาะ
อยู่ลำพัง ด้วยความเหม็น
แฟนคลับ เอฟ ซี แม่แม่พากันโยกพากันเต้นไปกับลูกชายไปนำจ้ะม่วนคักสุดยอดอีหลี
เมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า
นี่ล่ะ ความสุขของแฟนคลับเอฟ
ก็ยังทนเศร้า
ซี คือพวกเราเนาะจ้ะ
กล้าว่าบ่สวง แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ให้คนข้างหน้าเขาเป็นคนควง ไปโลดเดือลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียนทาง มาส่งเจ้าไว้สำเนียลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา น้องยา ขอบคุณที่หางนกพงศกรนะครับผม ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ จะมาถึงล้ำบ่ได้ผุนเด้ออีแม่เด้อ มาส่งเจ้าไว้สำเนียลา ปลายฟ้า ให้เขาพา
ปิดท้ายคลิปมื้อนี้พร้อมกับความม่วนความสนุกสนานของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร บ่ว่าสิเป็นช่วงคอนเสิร์ต ช่วงลำเรื่อง หรือว่าช่วงตลก หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรก็ทำได้ดีทำได้สนุกทุกช่วงจ้า เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เคยเบิ่งถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เคยเปิดใจ แม่ต๊อกแนะนำเลยเด้อจ้าเด้อ เปิดใจลองเบิ่งแล้วก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปชื่นชมผลงานของลูกๆเสียงวิหกนกพงศกร รับรองว่าเพื่อนๆทุกๆคนบ่ผิดหวังแน่นอนจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ต๊อกขออนุญาตลาไปก่อน ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผู้เฒ่ามักม่วนแฟนคลับหมอลำเสียงวิหคของแม่ต๊อกนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย